สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมพบกับพัตเตอร์นะครับที่โชว์รูม SiamEnzo AutoCar ของเรานั่นเอง รถมือ สอง คัดสภาพคุณภาพเกรดเอสำหรับวันนี้นะครับ เอาใจสายบรรทุกใครที่กำลังมองหาหัวเดียวนะครับหรือว่าตอนเดียวช่วงยาวมีตู้มาให้พร้อมแบบนี้นะครับวันนี้เรามีมาให้คุณผู้ชมแล้วครับ คือรุ่น ISUZU D-MAX Spark หนึ่งจุดเก้า S เป็นปี สองพันยี่สิบสอง เป็นตอนเดียวหน้าใหม่ราคาเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเก้าเก้า ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองที่สำคัญเรามีบริการรับประกันหลังการขายให้อีก สอง ปี สองหมื่น โลนะรถคันนี้ผ่านการตรวจสภาพจากเว็บไซต์วันทูคาเรียบร้อยแล้วได้รถเกรด เอ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อตัวถังนะครับและรถคันนี้นะเป็นรถหัวเดี่ยวที่ไม่ได้แต่งซิ่งด้วยเป็นรถเดิมๆเลยสวยๆแบบนี้รายละเอียดเป็นยังไงสวยขนาดไหนเดี๋ยวพัตเตอร์พาไปดูรอบคันกันครับกระจังหน้าจะเป็นแบบใหม่แล้วนะครับจะเป็นสีดำและด้านในเนี่ยเขาจะมีลวดลายคาร์บอนให้เล็กน้อยนะครับทำให้รถมันดูสปอร์ตมากขึ้นเนาะครับไฟหน้าแบบใหม่นะครับมาถึงด้านข้างล้อก็จะเป็นล้อกระทะและไฟเลี้ยวนะครับโลโก้ Spark ชัดเจนนะครับเป็นสัญลักษณ์ของรถตอนเดียวนั่นเองนะครับผมมาพร้อมกับตู้ทึบนะครับเป็นตู้ทึบใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีริ้วรอยนะพร้อมบรรทุกพร้อมใส่ของแน่นอนนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในกันเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังด้านหลังไฟของ D-Max ปี ยี่สิบสองเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้แล้วมีสติ๊กเกอร์ ISUZU D-Max อยู่ทางด้านซ้ายมือเราแบบนี้เลยตู้เนี่ยก็จะเป็นตู้ไซส์ขนาดมาตรฐานเลยนะครับเดี๋ยวพัตเตอร์เปิดด้านในให้ดูว่าตู้ใหม่ขนาดไหนมาดูภายในตู้กันก่อนก็จะบุด้วยไม้อัดแบบนี้เลยบรรทุกของได้เยอะที่สำคัญจะบอกว่ารถคันนี้ไม่ได้บรรทุกหนักมาอ่ะเดี๋ยวให้ดูแม็กไลเนอร์เห็นไหมแม็กไลเนอร์ยังเป็นของเดิมของ D-Max เลยนะไม่มีริ้วรอยเลยคุ้มค่าจริงๆนะแล้วพัตเตอร์จะบอกว่ารถคันนี้นะไม่ได้บรรทุกหนักแน่นอนด้านล่างไม่ได้เสริมแหนบมานะครับเป็นแหนบเดิมของตัวรถเลยจะมีมาให้ลักษณะนี้ใหม่ๆแบบนี้พ่นกันสนิมเรียบร้อยแล้วเอาไปแล้วใช้งานได้เลยไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มแล้วเดี๋ยวพาไปดูด้านในกันครับว่าสวยงามขนาดไหนด้านในก็จะเป็นสีดำแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับภายในสะอาดเรียบร้อยใหม่มากๆนะที่สำคัญเลขไมล์เพียง หมื่นเก้าพัน เท่านั้นไมล์ถือว่าน้อยมากๆเลยคันนี้เป็นรถมือเดียวไมล์น้อยเข้าศูนย์ครบถ้วนเลยเดี๋ยวให้ดูสภาพของเบาะนะครับไม่มีฉีกขาดเบาะด้านซ้ายด้านขวาคนขับไม่มีทรุดไม่มีฉีกขาดที่สำคัญตัวกระจกจะเป็นกระจกไฟฟ้าด้วยอย่างที่พัตเตอร์บอกไปนะสมุดคู่มือคันนี้นะครับครบเลยเข้าศูนย์ครบถ้วนลูกค้าที่เอาไปเนี่ยสามารถเข้าศูนย์ต่อได้เลยหรือว่าเอาไปเช็คประวัติศูนย์ได้เลยเดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์กันครับว่าเป็นลักษณะไหนห้องเครื่องกันบ้างนะครับสวยงามจริงๆนะคันนี้อุปกรณ์ทุกอย่างที่มาจากศูนย์นะครับเหมือนใหม่ป้ายแดงจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ต่างๆเม็ดอาร์คหรือว่าจุดแต้มสีต่างๆเนี่ยเพจของ Isuzu ที่อยู่ทางด้านขวามือของเราเนี่ยอยู่ครบถ้วนหมดเลยนะครับแผงกันความร้อนที่ฝากระโปรงฝากระโปรงเดิมไม่เคยเปลี่ยนรถไม่เคยทำสีนะครับสวยๆแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะครับที่สำคัญก็เป็นสีเทาด้วยรถสวยๆนะครับพร้อมบรรทุกและพร้อมใช้งานแล้วเป็นเครื่องเดิมพัตเตอร์บอกเลยว่าต้องเป็นคันนี้เท่านั้นนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสวยจริงๆนะครับกับสีเทาคันนี้กระบะตอนเดียว ISUZU D-MAX Spark หนึ่งจุดเก้า S ปี สองพันยี่สิบสอง ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับใครที่สนใจติดต่อพัตเตอร์ตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ หก สี่ ห้า เก้า สอง สี่ สี่ นะครับเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านคุณทั่วประเทศเลยนะครับผลผ่านแล้วลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเรามีรถสไลด์นะครับส่งถึงมือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเลยนะติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับใครนะครับที่อยากเข้ามาดูคันจริงอยากเข้ามาทดลองขับนะครับเข้ามาเลยโชว์รูมของเราอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกบางแคกรุงเทพมหานครนี่เองนะครับมาไม่ถูกทักแชทมาสอบถามเส้นทางกันได้นะครับพัตเตอร์ยินดีให้บริการ สุดท้ายแล้วนะครับผมฝากลูกค้าคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook หรือว่า TikTok นะครับหรือว่า YouTube นะเรามีอัปเดตรถใหม่ๆ คลิปวิดีโอใหม่ๆให้คุณผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้พัตเตอร์ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ